มื้อนี้สิปิดกล้องข้าวเหนียวพาพี่พาน้องมาเฮ็ดกับข้าวกินกับข้าวสวยแซ่บๆกันจ้าพี่น้องได้ต้มพะโล้ขาหมูใส่ไข่พี่น้องเอ้ยหอมห่วยห่วยอยู่คืออยากแม่จ้าลองอาหารภาคกลางมันก่อนจ้าถือใจพี่ใหญ่โบคักแล้วพี่น้องเอ้ยอาหารแบบนี้เรามักนะจ้าเรากินข้าวเหนียวหลายเราแน่นท้องพี่น้องพาแต่เรากินข้าวเหนียวหลายก็ได้เปลี่ยนเมนูมาเป็นอาหารกับข้าวสวยเนาะจ้าพี่น้องเข้ากันคักขนาดจ้ามีพะโล้มีน้ำพริกกะปิผักลวกมาได้อจ้าวันนี้มากินข้าวนำกันจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คอมเมนต์มาเป็นกำลังแรงใจสาวขาเหี่ยนกับบ่าวโหว่เด้อจ้าพี่น้องขอบพระคุณหลายๆจ้า
สวัสดีครับ มากินข้าวกับบ่าวโหว่ครับ วันนี้มีไข่พะโล้ มีน้ำพริกกะปิ มีผักลวก มาครับ มากินข้าวน้ำกันครับ หอมไข่พะโล้เนาะ สดน้ำจะคำเนาะ แซ่บแซ่บ น้ำก็แซ่บแซ่บ แซ่บเมื่อเท่านั้นครับ